ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่าเรามาอยู่ในแอปของ Catsin นะคนแอปนี้ก็ยังสามารถจ่ายเป็น TrueMoney Wallet เหมือนเดิมนะคนแอปนี้เป็นแอปที่เปิดตัวมานานแล้วนะคนแต่ว่า ยังจ่ายอยู่นั่นเองนะคนอ่าสำหรับแอปนี้นะคนถ้าใครอยากจะเล่นนะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะคนอยู่ที่ใต้คอมเมนต์กับช่องคำอธิบายแล้วกันเนาะอ่ะประมาณนี้นะคน แล้วเข้ามานะคนดาวน์โหลดเข้ามาจะเจอหน้าแบบนี้นะคนให้เราล็อกอินผ่าน Facebook หรือ Google นะคนอ่าประมาณนี้เนาะอ่ะแล้วก็สามารถเข้ามาเช็คอินได้นะคนตรงนี้อ่ะเนี่ยแบบนี้ตามห้าสิบเหรียญนะทุกคนอ่ะมันก็จะมีโฆษณาอยู่นะทุกคนแอปนี้มีโฆษณาอยู่เนาะ แต่ว่าการเก็บเหรียญไม่มีโฆษณานะคนอ่ะเดี๋ยวข้ามไปก่อนเนาะ อ่ะมันยังสามารถข้ามได้อยู่เนาะทุกคนโอเค แอปนี้ทุกคนจะเป็นแอปประเภทอ่านนิยายนะคนอ่านนิยายแล้วก็อ่าอ่านข่าวนั่นเองเนาะอ่าผมแนะนำนะคนถ้าใครจะเล่นแอปนี้เนาะนี่นี่นี่มาตรงนี้นะคนมาอ่านนิยายตรงนี้นะคนได้เลยนะทุกคนเพราะว่าการอ่านนิยายนะคนมันได้เหรียญเยอะนะทุกคนอ่าประมาณนี้เนาะนี่แล้วก็เริ่มอ่านได้เลยตรงนี้เนาะ พวกมังงะพวกอนิเมะนะคนอ่าประเภทนี้เนาะก็มีให้อ่านนะคนนี่นี่นี่ เราก็อ่านไปเรื่อยนะคน นี่อ่านี่นี่มันก็จะมีเหรียญนับอยู่นะทุกคนตรงนี้นี่นี่ เราก็สามารถมาอ่านเล่นได้นะคนอ่าประมาณนี้เนาะมันก็จะหมุนไปเรื่อยเพื่อเก็บเหรียญนะทุกคนตรงนี้ อ่านี่นี่ เราก็รอมันนะคนอ่ะประมาณนี้เลย เราไม่ต้องไปกดรับก็ได้นะคนเราอ่านจบเรื่องเนาะประมาณจบเรื่องแล้วก็ เหรียญมันจะเข้าในแอปอัตโนมัติเลยเนาะอ่ะนี่มันเต็มแล้วนะคนก็รอให้เหรียญขึ้นก่อนนะทุกคน โอเค นี่ทุกคน เหรียญมันขึ้นแล้วนะคนแล้วกดกลับไปได้เลยเนาะหน้านี้อ่ะกดกลับไปนะทุกคนเหรียญมันก็จะมาสะสมในหน้านี้นะคนนี่นี่มันเปลี่ยนแล้วนะคนตรงนี้มันเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้ อ่ะถ้าใครอยากจะถอนเงินนะคนให้มาตรงนี้เนาะ อ่ะมันก็จะโผล่ในหน้าการถอนเงินตรงนี้เลยนะทุกคนอ่ะมันจะมีสิบบาทอยู่นะทุกคนแรกๆเนาะใครที่ดาวน์โหลดใหม่นะทุกคนมันจะมีสิบบาทใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคนอ่ะเท่าที่จะผมจำได้เนาะมันจะใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เนาะอ่ะแล้วก็ ถอนสิบบาทออกไปนะคนสิบบาทมันจะหายไปเนาะอ่ะแล้วก็จะเหลือนี่ไว้นะคนอ่ะประมาณนี้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยบาทนะคนอ่ะประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีของ PayPal นะคนนี่เลย มีหนึ่งร้อยบาทเลยนะคน PayPal โอ้โหโคตรเยอะ <laughs> อ่าแล้วก็สองร้อยบาทนะทุกคนแล้วก็จะมีค่าโทรด้วยนะคนนี่นี่นี่ค่าโทรก็หนึ่งร้อยบาทสองร้อยบาทประมาณนี้เนาะอ่ะนี่เลยตอนนี้ผมมีอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะผมถอนไม่ได้เนาะอ่ะ Wallet มันต้องถอนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นไปนะคนอ่ะเดี๋ยวผมจะ ลองไปอ่านนิยายดูอยู่นะทุกคนอ่ะประมาณนี้เลยโอเค กดกลับไปนะทุกคนวิธีสะสมเหรียญอีกที่นะคนตรงนี้มาที่หน้าหลักนะคนนี่เราสามารถอ่านข่าวตรงนี้ได้นะคนอ่ะนี่กดเข้าไปหนึ่งทีเนาะ อ่ามันจะมี อ่าวงล้อตรงนี้นะคนหมุนอยู่เนาะอ่ะแล้วก็ เลื่อนไปเลื่อนมานะคนอ่าแอปนี้สามารถใช้ auto click ได้นะคนให้มันเลื่อนอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะเก็บเหรียญเองเนาะอ่าประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยเหรียญอ่าวงล้อตรงนี้มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะคนถ้าใครใช้ auto click ของอ่ามือถือนะคนมันจะเลื่อนเองอย่างเงี้ย อ่ะแล้วก็ปล่อยมือถือทิ้งไว้นะคนอ่ะมันก็จะสะสมเหรียญนั่นเองเนาะอ่ะ ประมาณนี้ทุกคนลองดูก่อนทุกคนว่ามันจะได้เหรียญเยอะหรือเปล่านะทุกคน เราก็รอมันนะคนตอนนี้เราก็อ่านข่าวไปเรื่อยๆนะคนถ้าใครชอบอ่านข่าวเนาะ ถ้าใครอยากจะได้เหรียญเยอะนะคนแล้วก็ไปอ่านพวกมังงะก็ได้นะคนอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับแอปนี้ ก็เล่นง่ายดีทุกคน โอเคเต็มแล้วทุกคนแล้วก็กดเปิดหีบได้เลยเนาะ อ่ะได้มาที่ยี่สิบสี่เหรียญอ่ะประมาณนี้กดกลับไปนะคนแล้วก็จะ มีกิจกรรมนะคนอ่าการเชิญเพื่อนก็อยู่ตรงนี้นะคนอ่าถ้าใครอยากจะเอาไปเชิญเพื่อนก็สามารถเอาไปเชิญได้นะคนอ่าตรงนี้ก็มีให้เก็บเหรียญเยอะอยู่นะคน แต่ถ้าใครนะคนที่อยากจะได้เหรียญเร็วๆนะคนก็มีภารกิจการดาวน์โหลดแอปอยู่นะคนอ่าประมาณนี้เนาะนี่นี่ตรงข้างล่างนะคนก็สามารถไปดาวน์โหลดแอปเพิ่มนะคนแล้วก็ไปเล่นได้นะคนเพราะว่ามันจะได้เหรียญเยอะนะคนเพื่อถอนเงินเนาะอ่าประมาณนี้เลย ของแคปซินนะคนก็ยังจ่ายปกติเลยนะทุกคนถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นนะคนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคนอ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ก็ see you.